ส่วนปัญหาภัยแล้งก็ส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาสแรกปีนี้หดตัวร้อยละ 1.5 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่ไฟไหม้ป่าที่จังหวัดนราธิวาสยังน่าเป็นห่วงค่ะ ทหารฝ่ายกิจการพลเรือนเฉพาะกิจนราธิวาส 36 และอาสาสมัครรักษาดินแดนเร่งดับไฟป่า 2 จุด ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองสุไหงโกลก คือที่บริเวณป่าพรุตั้งอยู่บ้านสรายอ ตำบลป่าเสมัด อำเภอสุไหงโกลก อีกจุดที่บริเวณป่ารกทึบของชาวบ้าน เขตรอยต่อระหว่างอำเภอสุไหงโกลกกับสุไหงปาดี ช่วงบริเวณตำบลกาวะอำเภอสุไหงปาดี โดยทั้งสองจุดได้มีการสูบน้ำจากร่องน้ำในหมู่บ้านเพื่อระบายน้ำเข้าพื้นที่ในจุดที่มีไฟไหม้ ส่วนที่จังหวัดแพร่ นายศักดิ์สมบุญโตผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดโครงการสร้างรายได้ และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ 7 อำเภอ 33 ตำบล ยกเว้นอำเภอลองเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในระยะยาว โดยตำบลกาญจนามีความพร้อมดำเนินโครงการในรูปแบบของการพัฒนาแหล่งน้ำโดยใช้งบประมาณ 1 ล้านบาท เกษตรกรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬหันมาปลูกข้าวโพดที่ใช้น้ำน้อย โดยมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน และยังสามารถส่งขายโรงงานแปรรูปข้าวโพดได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรนั้นหันมาทำสวนผักที่ใช้น้ำน้อย ซึ่งก็ดีกว่าเสี่ยงปลูกข้าวนาปรัง กำลังพลกว่า 50 นายช่วยชาวบ้านบ้านคึมชาติ ตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรก่อสร้างฝายชะลอน้ำบริเวณลำห้วยกลอยบ้านคึมชาติ เพื่อกักเก็บน้ำในลำห้วย ให้ชาวบ้านได้ใช้ทำการเกษตรแก้ปัญหาภัยแล้งในระยะยาวได้ โดยการก่อสร้างฝายชะลอน้ำครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากธกส.จำนวน 80,000 บาท เพื่อจัดซื้อวัสดุและอุปกรณ์ในการก่อสร้าง นายเลอศักดิ์ ริ้วตระกูลไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยว่าปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปี 2557 ส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกพืชหลายชนิด โดยเฉพาะการงดปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลองกว่า 7 ล้านไร่ ส่งผลทำให้ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในไตรมาสแรกปีนี้หดตัวร้อยละ 1.5 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนคาดว่าเฉลี่ยทั้งปีนี้จะหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.8 ถึง 0.8 จากความเสี่ยงภาวะภัยแล้ง รวมถึงปัญหาฝนทิ้งช่วงที่อาจยาวนานจนถึงต้นฤดูเพาะปลูกในเดือนพฤษภาคม